เอาละครับเด็กๆได้เวลาลุกขึ้นมาเต้นในยามเช้ากับพี่มีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเราเตรียมตัวกับท่า warm up กันครับ 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับสำนวนบ้าหอบฟางครับเคยถือของเยอะๆพะรุงพะรังไหมล่ะครับนั่นแหละคือบ้าหอบฟางแล้วทำไมเราต้องบ้าหอบฟางลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเลยครับ1 2 3นี่ก็รักนั่นก็หวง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 ของรักของหวงต้องเอาไปด้วยทุกที่ทั้งที่ไม่จำเป็นก็จะดูเยอะอย่างนี้แหละไปดูท่าต่อไปกัน 1 2 3ถูกถูกถูกซื้อซื้อซื้อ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 เจอของถูกก็ซื้อเยอะๆกะตุนเอาไว้ให้คุ้มเป็นไงล่ะถือแทบไม่ไหวไปดูท่าต่อไปกันครับ 1 2 3ยังไหวขนให้หมดยังไหวขนให้หมดยังไหวขนให้หมด ยังไหวขนให้หมด ไม่อยากขนหลายรอบก็เลยแบกให้หมดในรอบเดียวกลายเป็นบ้าหอบฟางคราวนี้มาเต้นรวมเลยครับ 1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่นี่ก็รักนั่นก็หวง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 ถูกถูกถูกซื้อซื้อซื้อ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 ยังไหวขนให้หมด ยังไหวขนให้หมด ยังไหวขนให้หมด ยังไหวขนให้หมดปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เยี่ยมไปเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ